เกิดเหตุการณ์ครับฝนตกถนนลื่นครับรถเกียบตกหนาครับ ก็ต้องใจ รถไถ นาย กลับเพดีกว่าก้า กลับเพถอยหลังเพมันก็
หน้าออกได้เหรอเอาตั้งหน้าดึงเอา
ได้ก็
หน้าดึงแล้วจะได้จะได้
ครับ อีกนิดหนึ่งจะตกน้าครับ นี่เขาต้องขุดดิน ครับขุดดินให้เป็นห้องครับเพื่อให้ฐานรออยู่ก่อน แล้วเพื่อจะได้รถไถ ครับ รถไถจักขึ้น
ดึงข้างหน้าดีกว่า
เจน่าจะจะดีกว่าก็
เกิดจะได้กูกระถอยเงาครับคุณกะ
<laughs>
มีสลิงกะนั่นกะ
นายว่าเอาเอาตั้งน้ำนี่ก็
บอกว่าปีประทะเข้ามา
ไปกับรถละถอยมาดีกว่ามันนี้ก็
เออสลิงนอนก็ได้ละ อันนี้มันได้ลำ บอกว่าสีรถมันสี ละมันเฮ้ย
เดี๋ยวหลังเอาอีก
อืมเอาเอาดึงหลังจะมีกำลังดีกว่าก็
กล่องตัดแดงนี่ก็ไม่เอาละ
หลุมมันมันจะมีจุกนะพี่ที่ รถนี่มีจุกนะมีจุกหลัก เออนี่นี่ ฮันก็จะมีจุกหลากของมันน่ะเขาย่าไว้ก็
ไม่ใช่ไข่มีข้างหลังรถมันน่าจะมีอยู่ มันมีหูสอดอย่างนั้นอ่ะโอ้เพ่ให้มือเพ่ เอาจากตอนมาเก่านั่นคือจะลง ตอนนั้นยังถอยอยู่พอจะไปถอยยังถอยอยู่อ่ะเดี๋ยวกูเก็บ
มีตัวเกียว มีตัวเกียว
เพ่เพ่เอาซอสเพ่ซอสเพ่เอาเพ่โอ้
ฮะ นี่แหละตัวเกียวอยู่นี่
ว่ามันมีตัวเกียวอยู่ครับเพ่เพ่
ตัวเกียวอยู่แค่เนี่ย นี่นะ มีตัวเกียวของเงี้ยไว้ไหม
เดี๋ยวก็ว่าหู
เกียว
กล้องไม่นะ
เออตัวเกียว นี่ตัวเกียว ต้องหัวไม่ตัดหัวหมู
หัวนี้ที่บอกต้องให้
ต้องแพ้มันจะได้
ต้องให้มันจะได้ดึงเนาะ
เดี๋ยว
ถ้าจะพูดปุ๊บมันจะเพียงนะ
มันหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว เพราะนั้นไหลตั้งแป้งแล้วต้อง
พอแป้งก็กับแป้งก็ปุ่นกัน
บอกมันสี
ถ้าปุ่นกันมันจะพลาด
โอ๊ย ได้ไหมไข่กว้างแล้วนะ เอาเนี่ยมา เอาไข่กว้างเอาเนี่ยมา
ไอ้พวก เนี่ย อันนี้นะ
เอาใช้แล้วนะ อันตอนนี้ ว่าเอาซานเอาซานมาเรื่องนี้ก็
ต้องเอาหลอดปืนนะ
ค่อยๆไปกันนะเอาไงเดินเอาไง
เอาหลอดปืนกัน เอาเปิ้ลเอาเปิ้ล เปิ้ลผ่านนี่แหละ เออ เฮ้ ผมรับอย่างนี้วะ ก็ฝากไว้ด้วยอ่ะ อ่ะ ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าตาเจ้าตาเจ้าตาต้องเด็กดีนะ
ครับมาดูการทำงานของ แอล สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ รถ
ว่าจะปล่อยยูทูบ
รถไถเล็กว่าจะ
อย่าไปขันไม่ไหน
ได้ก็ครับ
อย่าไปขันยังก็ซุกหัวน็อตก็เลี้ยวกับบ่รุดอ่ะ
สามนักก็เพ่
มันมีหูสองอัน
นี่เพราะว่ามันรุดเกิดมันรุด
หัวมันปุ่นมันหวาด ไอ้นี่มันก็
บอกผม ผมไอ้ล็อก คุดห้องท่านละ หลากขึ้นมาคือได้ห้องท่านละยางได้ห้อง แล้วกองแดงไม่เขาอย่ามาจอกนี่มันรอบ
แต่ลำรุ่น
หัวตรงนี้มันมันฝาด
อ๋อต้องคือไปที่ไอ้ฮักคงไรหน่อยแต่แต่ต้องพอดีๆก้อยๆอ่ะ
แต่ว่าก็ พักแหวมเปิมไปนะมานี่ล่ะ มาล่ะยังก็พักแหวมเปิมไปนะขั้นเป็นนี่เป็นศีลกันตัวไหน ไปก็ไปนะ
อืม อ่ะลองพอแล้ว
เอาจะได้กะ
ไปที่เขาซัดเกียงปลดเกียร์ว่างอ่ะ
เนี่ยกล้องได้ละเอียด กล้องละเอียดแล้วนะ
ก็แล้ว เฮ้ยหน่อยก็เดินไปกัน
อืม
เบียดหัวไว้นะ
เอาขึ้นก่อน
พอแล้วเหรอ มึงธรรมดาเนี่ยมึงต้องย่ำโซ่อะสตาร์ทเกียร์ไว้แบบได้เนี่ยเดี๋ยวกูจะดึงออกเอา
ก็แน่นอน
มันต้องเล่งนะถ้าเล่งมันจะไหล
อืมก้อยๆก้อยๆ
เอาไปของมันธรรมดาเนี่ย
รถไถน้อยครับลองหลาก ก้อยๆเนอะก้อยๆเนอะ ปลด เต้สตาร์ทสตาร์ทรถปลดแก้วว่างสตาร์ทรถปลดแก้วว่าง
สตาร์ทรถละ
ปลดแก้วว่างปลดแก้วว่าง
รถละ
โอ้บายมาก โอ้ บายมาก
ลองโควิดนะลองโควิด
<laughs> โอ้สบายมากครับ ไปแล้ว
ต้นจักออกก็คือผม
ระวังเด้อหักหักล้อตรงพวกเตี้ยวเตี้ยวขวาข้างเหลนไอ้ต้นซัก ล้อตรงล้อตรง ระวังข้างๆเด้อ ไปเลยอ่าค่อยๆไป เฮ้ล้อตรงไปเต้ล้อตรง มื่น เอาล้อตรงกะ
โอ้
<laughs> พูดเลยกะ
เอาขึ้นบนกันเลย บอปีกขึ้นบนกันแล้วย้ำกับถอยเอา
ล้อตรงไปเต้ล้อตรงก่อน เออขึ้นไปเลย โอ้ใบมากพอเอาละ
บ่บ่บ่ล่อเฮ้ยมันจกอยู่ไปหน่อย ไปหน่อยหน่อย
เอ๊ะบ่ได้เดี๋ยวตั้งหน้าจะจะลงห้องแล้วกัน ก่อยๆดู
พี่ฮักกันพี่ พี่ฮักของมาไรอ่ะเดี๋ยวมันจะได้ลงนี่
โอเคโอ้เฉลียวเฉลียวบายมาก ไปเลยไล่ย้ำถอยหลังลงมาเลย
ก็
โอ้สบายมากแหงกำลังไม่เบลอ <laughs> ป้า หมดเลยกันนี่ เจ๊ผมเจ๊ไอ้ ไอ้ เล็กสอดข้อมได้เนี่ยพี่ดอน ถอดเล็กเอาเห็นแล้วนะ อืมไปเลยกันนี่ สุดยอดถอยหลังเลย แจขำมงคำนะ
ส่วนหนึ่งต่อส่วนหนึ่งห้าวันละบ่พัก
<laughs> มานี่เฮ้ยนายชิดตั้งตั้งให้กัน เออเอาละ มีเลยหาละนี่เนาะ
เลยเอาตอนนี้
เรียบร้อยครับ
เล็กเล็กนี่ของใครนะ
กำลังดีครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด รถไถน้อย
สีของพี่ก็
อ่ามาก็แจงแค่หน้าก็ได้เจีย
อืม รถเก๋งมันฟรี แต่กว่า
ให้กินไม้กับตึงว่า แจงกับตึงหมื่นก็พอละ
แต่ว่ารถกระบะก็ตึงบ่ได้อะ รถกระบะนะถ้าบ่ใจอืม
ไม่จะจอด อย่างไปกินพุ่นก็
อืม
กินพุ่นข้างใน
อย่างไรอย่างแล้วแล้วเราจอดที่ง่ายๆแบบเนี้ย
รถกระบะก็ตึงฟรีนะ เรียบร้อยครับ บรรยากาศ อยู่หน้าป่าครับนี่ ลมลื่นดี ฝนตกหนักครับแต่ว่าถนนลื่น ต้องเป็นโฟวินอย่างนั้นครับ